ถ้าสวดเอาบุญไม่ได้สวดแบบไปสวดมนต์เขากำหนดให้สวด สวดมงคลบ้านนี่บางทีก็สวดนิดหน่อย เป็นระเบียบอันนี้สวดเอาตัวเอง ใครสวดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี ก็กลับไป กุฏินั้นใครได้มากเท่าไหร่ก็สวดสวดตั้งใจสวดจริงๆนะไม่ใช่สวดแบบนกขุนทอง สวดแบบนกขุนทองมันแก้วเจ้าขาไม่รู้เรื่องสวดสำนึกด้วย แต่คนมาโซตังอดิตัง หูก็เป็นของห่อนแต่ท่านแปลเป็นภาษานี้ว่าหูก็เป็นของร้อนนั้นหมายถึง ตาในหูในไม่ได้หมายถึงหูธรรมดาหูธรรมดาต้องฟังเสียงเพลงเสียงอะไรเพราะไปหมด อันนี้คงหูนอก คนมันอยู่หูนอก นี่นักปราชญ์ท่านพูดหูนอกตานอก ตามองเห็นรูปที่ชอบใจก็เกิดรักใคร่ถ้าไม่ชอบไปก็เกลียดนะ ท่านว่าตาเนี่ยที่ท่านรู้ขึ้นมาว่าจะคุ้งอดิตัง ตานั้นเป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรร้อนเพราะความรักร้อนเพราะราคะร้อนเพราะโทสะนั่น ต้นเหตุมาจากนั้นจากนั้นท่านก็บอก อันนั้นตาใน อะไร อรุเวลากัสสปะนั้นพระพุทธเจ้าทรงไป เทศอดิตตปริยายสูตรหมายถึง พวกนั้นมีสมาธิหมดแล้ว มีปัญญาเครื่องรู้หมดแล้วท่านจึงแสดงตัวนี้เข้าไปจึงเพราะแสดงจบลงจึงเป็นพระอรหันต์ จึงว่าได้ง่ายอันนั้นที่สร้างบารมีมาแก่กล้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นพวกนี้จะได้ตรัสรู้เพราะอดิตตปริยายสูตรนั่น ผู้มาสอนศาสนาจึงมีเครื่องรู้เครื่องเห็นอันนี้พวกเราสอนกันไปตาม กำลังสติปัญญาว่ากันไป ท่านมองว่าคนนั้นจะได้อะไรคนนี้มีอุปนิสัยหรือไม่มีอุปนิสัยรู้หมด ยกตัวอย่างพ่อแม่ครูจันมั่น ที่ลองสมัยปัจจุบันนี้ เลิศจริงๆท่านไปจำพรรษาที่ไหนที่ไหนมีที่จำสำคัญสำคัญสำคัญหมดเลย อย่างไปอยู่ที่หนองผือนาในก็ได้ตายายได้ หลายคนอยู่ที่นั่น เช่นท่านมา เสร็จ อาลังบ้านสว่างปากลางไปจุดไหนจุดไหนจุดไหนมีเรื่องสำคัญสำคัญสำคัญหมด มีแต่คนอุปนิสัย มีจังหวัดขอนแก่นนี่แห่งเดียวพ่อแม่ครูจันมั่นไม่ลง ไม่ลงเลยตามประวัติ หนองคายนี่ก็อุดรหนองคายกรุงเทพ อยู่วัดบรมนิวาสนั่นจังหวัดปทุมฐานอะไรวัดสปทุมบางสะปทุม ท่านไปอยู่ ท่านพูดถึงผู้มีอุปนิสัยท่านมีผู้รู้หมด นี่นะพวกกรุงเทพถึงเดี๋ยวนี้ยังเกิดความเชื่อความเลื่อมใสเป็นจำนวนมาก แต่เสียดายอย่างผู้นำพระศาสนากำลัง ดับเรื่องภายในลง ภายในฟื้นขึ้นไม่ขึ้น นี่ครูบาอาจารย์ท่าน ผู้รู้ผู้เห็นท่านแสดง นี้เรานี้อาศัยบารมีท่านทั้งนั้นเลย อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านเทศท่านสอนบรรดาลูกศิษย์ของท่าน ลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นทั้งนั้นเลยประกาศศาสนา ส่วนมาก คนได้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสเราจะมีดีอะไร ก็ค่อยแต่เอาอาศัยบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเท่านั้นเองท่านสอนบรรดาพวกเรานี้เป็นลูกศิษย์ท่านทั้งหมดเลย ท่านจึงมีคุณค่าถ้าพูดแล้วเลิศจริงๆจึงยกใส่สูงสุดเทิดทูนสูงสุดเลย เพราะพระคุณท่านทั้งนั้นพวกเราก็จะได้ รู้จักทานรู้จักศีลรู้จักอบรมจิตตภาวนาพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งนั้นเลย เวลานี้ จึงได้แยกขยายกันอยู่ เรากันอยู่แล้วก็พากันอบรมจิตใจตัวเองเป็นเรื่องสำคัญอย่างอื่นไม่สำคัญ ทรัพย์สมบัติก็พอกันมีพอเป็นพอไปนี่หมายถึงพวกเรา ที่ก้าวเข้ามาสู่ ในที่สงบสงัด สถานที่ที่ นักปราชญ์ท่านพาบำเพ็ญมาคือสถานที่สงบสงัด <coughs> ต้นไม้ภูเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา ไม่ได้กระทบกระเทือนเราเลยมองไปไหนไม่มีกิริยามารยาทที่จะให้กระทบกระเทือนทางด้านจิตใจท่านจึงว่าสถานที่สงบสงัดสถานที่วิเวกนั่น วิเวกก็คือที่สงบสงัดนั่นเองเสียงนกเสียงหนูเขาก็เนี่ยเป็นพิษเป็นภัยแก่จิตใจของเรา ไม่มี สัตว์ตัวไหนตัวไหนเขาเห็นแล้วเขาก็ไม่เป็นภัยแก่ พระสงฆ์องค์เจ้า เป็นแต่คนไม่มีหลักมีจิตใจก็กลัวขึ้นมาเท่านั้นเองความกลัวนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเพราะอำนาจความกลัวไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ท่านจึงบอกว่าไปอยู่ที่นั้นที่ป่าที่เขาที่เรือนว่างที่ป่าช้าถ้าเกิดความกลัวขึ้นมาให้ระลึกถึงเราตถาคตนั่น ลุกขมูลเสนาสนะท่านต้องพูดอย่างนั้น หรืออรัญเญลุกขมูเลวาสุญญากาเลอภิกขโวเนี่ยท่านพูดไว้ นั้นบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ให้ลึกเราถึงเราตถาคตความ หวาดผวาหรือความกลัวความขนพองสยองเกล้าก็จะหายไประลึกจริงๆนะ ระลึกด้วยความมีสติจริงๆระลึกไปมันหายลงไปเลย ความกลัวนั้นก็หายไปท่านว่า พระพุทธเจ้าจึงมอบให้ธง คือพระพุทธเจ้าพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่งอย่างนั้นก็ระลึกถึงธรรมของเราที่ตถาคตตรัสไว้แล้ว จากนั้นก็ระลึกถึงพระสงฆ์ที่เป็นนิยานิกธรรม นี่หมายถึงว่าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบระลึกถึงท่านอย่างนั้น ภัยนั้นก็หายไปเองนั่น อย่างนั้นแล้วพวกเราก็แก่แล้วทุกคนระลึกถึงนี่พากันคิดทุกวันทุกวันนะทุกคนคิดไว้ พากันสวดทุกวันคิดลำพึงลำพันจริงๆเรามีความแก่เป็นธรรมดานี่ จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้สวดด้วยคิดด้วย คิดใคร่ครวญอยู่ทุกวันทุกวันจะหนีจากนี่เลย ท่านจึงบอกให้พิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวัน เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ ในพิจารณาธรรมดาธรรมชาตินี้เป็นยังไงไม่ใช่ธรรมดาแล้วเฉยไปอย่างนั้นนะ ธรรมดานี้เป็นธรรมดาเป็นความจริงรู้ตามหลักความจริงแล้วปล่อยวางตามหลักธรรมชาติให้จิตมันรู้อย่างนั้นก็สบาย เรามีความตายเป็นธรรมดาถึงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจวนตัวจะตายแล้วมีอะไรเป็นที่พึ่ง นั่นท่านจึงบอกให้สอนอย่างนี้ ให้สอนระลึกอย่างนี้ให้พิจารณาอย่างนี้ปัจเจเวกขณญาณท่านบอกไม่มีญาณแหละและกำหนดตามไปนี่แหละเบื้องต้นนานไปก็จะเป็นญาณเป็นปัญญาญาณก็คือองค์ปัญญาเกิดขึ้น ก็สลดสังเวชใจที่นี่ จิตใจก็จะได้เหินห่างออกจากความทุกข์ทั้งหลายที่กลัวตายบ้างกลัวจะเป็นโน้นบ้างตายไปแล้วจะเป็นอะไรบ้างความวิตกวิจารของอำนาจกิเลสหากว่าให้เรา เปลี่ยนแปลงหมุนเวียนแก่จิตใจของเราให้ละสัมละสายไม่มีสติสตังท่านว่า ท่านจึงอาศัยความอบรมด้วยศีลด้วยธรรม แล้วก็พูดสเบหิเมปิเยหินานาปีนานาปโววินาปโวนะ เราจะละเว้นเป็นต่างๆนั่นจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป ฟังให้ดีสิไปคิดทุกคนสิจากของรักของเจริญใจสิ้นไป ใครละลูกรักผัวรักเมียรัก นั่นสมบัติรักนั่น จากไปทั้งนั้นเลยนั่น แล้วอะไรเป็นที่พึ่งท่านบอกให้สวดอย่างนี้เท่านั้นให้พิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดให้สวดอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสวดแล้วคิดแล้วอ่าน มันไม่เป็นก็สวดพิจารณาใคร่ครวญอยู่นั่นทุกวันทั้งวันทุกวันจิตมันก็จะค่อยเป็นไป เบื้องต้นก็เหมือนไม่รู้อะไรแต่ให้ตั้งใจเหมือนเรารับมีดนะ เรารับมีดนี่ตั้งใจฝนจริงๆเถอะแต่ไม่รู้ว่ามันจะคมหรือไม่คมแต่ตั้งใจฝนฝนไปฝนมาฝนไปฝนมาฝนอยู่อย่างนั้นด้วยตั้งใจมันก็คมขึ้นมาเอง อันนี้ก็เหมือนกันพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันด้วยความมีสติตั้งใจพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้พอสักเดี๋ยวก็เป็นญาณเครื่องรู้ขึ้นมาอ๋อเป็นอย่างนี้เองนะ ก็หายสงสัย ก็เป็นที่พึ่งของตนทีนี้อัตหิอัตโนนาโถไม่ต้องพูดเลย พึ่งตนได้เลย พอรู้สิ่งธรรมชาติอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นความจริงอย่างนี้แต่จิตมันไม่ยอมรับความจริงเพราะอำนาจกิเลสครอบงำไม่ว่าใครไม่มาใครมันครอบอย่างนี้ พากันอยู่วัดใจก็ไม่ได้อยู่วัดนี่วัดภาวนาวัดนี่มันจึงเป็นอยู่วัด อยู่วัดใจไปเป็นโลกหมด ใจอยู่วัดคิดออกไปทางโลกใจอยู่วัดคิดออกไปตามเรื่องโลกเรื่องสงสารเหล่านี้ไม่ใช่อยู่วัด อยู่กับจงเกิดอยู่กายเฉยๆใจไม่ได้อยู่ใจไม่อยู่กับศีลกับธรรมเราก็มาพอเป็นพิธีเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรอ่ะเป็นสักขีพยาน จึงไม่เห็นหน้าเห็นหลังอยู่นานไปเท่าไหร่บวชนานไปเท่าไหร่หรืออยู่วัดนานไปเท่าไหร่ก็ดื้อด้านไปเฉยๆมันไม่คิดไม่อ่านมันไม่ตั้งใจไม่จงใจจริงๆมันจะเห็นจะรู้ได้ยังไง มันต้องทำจริงจงใจจริงพิจารณาจริงอ้าวนอนพิจารณานะ อ้าวคุณหมอสุขภาพให้นอนพิจารณาอยู่นั้นคิดอยู่นั้นนะ ลำพึงลำพันอยู่นั้นนะให้เป็นที่พึ่งนะ นี่เราได้อบรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาทุกคนได้ฟังเทศน์ทั้งหมด นักปราชญ์ท่านฉลาดท่านแสดงออกนั้นละท่านผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ นั่นท่านว่าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกเมื่อเห็นแล้วให้เท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่อิ่มใจ ถ้าเห็นอย่างนั้นนะไม่อิ่มไม่พอเลยนะ นั่นท่านจึงเป็นเนื้อนาบุญและเป็นทักขิเนยบุคคลน่ากราบน่าไหว้ ว่าระลึกถึงคุณท่านท่านหมายถึงอย่างนั้นพระสงฆ์ ไม่ได้หมายถึงโกนผมแล้วบวชบวชแล้วเป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์แบบลิงก็มีนี่เราก็เป็นพระเราไม่ได้ดูถูก แบบลิงเลยทุกวันนี้หาดูโทรทัศน์ทีวี เมื่อเช้านี่ก็สารวัตรก็พูดอยู่ปิดประตูแล้วก็ดูโทรทัศน์ลงกันที ราคาเท่าไหร่มวยคู่แล้วเท่าไหร่ ลงกันเล่นกันพนันกันนั่นเห็นไหม นั่นแหละแล้วว่าถวายสงฆ์ได้อานิสงส์มากนั่นแหละ ชินจนพูดอานิสงส์มากเหรออย่างนั้นไปเอาที่พระสงฆ์จะอดอะไรพระสงฆ์ลิง พระสงฆ์แบบลิง เนี่ยพระสงฆ์ลักลอบชาวบ้านเข้ามาเป็น อาศัยเป็นที่อยู่ที่อาศัยเป็นที่หาอยู่หากินแล้วไม่มีศีลมีธรรมภายในตัวเขาให้แล้วก็ยกมือเพราะชาวพุทธเราคือเมืองไทยเนี่ย ให้แล้วถึงพระสงฆ์จะเป็นยังไงใจก็อยากให้ทานนั้นธรรมชาติมีมากเมืองไทยเรา นี่นานไปพระสงฆ์ที่ไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะทำลายเพราะหากเป็น ถ้าจิตผู้มีธรรมจริงๆแล้วไม่หวั่น คือธรรมนี้เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวและเป็นความจริงเขาจะชั่วก็ชั่วไปไม่ต้องไปดูถูกดูแคลน พระสงฆ์อยากทำมันนั้นจะเป็นโทษของพระสงฆ์เองไม่เห็นมีอะไรเราก็ทำดีเรื่อยไปนี่ ท่านทำอย่างนั้นท่านจะเตะจะเล่นแบบไหนก็เป็นโทษของท่านเองผลสุดท้ายก็เผาท่านเอง ท่านเองก็หมดที่พึ่ง ที่พึ่งตัวเองก็ไม่มีพระบรรดาญาติโยมเห็นแล้วก็เอื่อมไม่อยากจะใส่บาตรให้กินเดี๋ยวนี้บางบ้านไม่แทบอยากจะไม่ใส่บาตรเลยไม่ได้ดูถูกเพราะพระสงฆ์บิณฑบาตแล้วมาตากข้าวแห้งขายกัน น่ะมันเป็นมาอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมาเมืองไทยเรา แต่พระประเภทนี้ก็เป็นคู่เคืองกับประเทศมาพระที่ดีเลิศประเสริฐก็เป็นคู่เคืองกับประเทศมาคนที่ดีเลิศประเสริฐก็มีอยู่คนที่ดีจริงๆก็มีอยู่จริงๆอย่างในหลวงที่เป็นกษัตริย์ไทย เลิศในฐานะเป็นโลกไม่ใช่เลิศแบบที่ออกจากโลกแต่ว่าเลิศประเสริฐท่านประเสริฐท่านเกิดมาแล้วเป็นสุขุมารชาติเป็นกษัตริย์ที่ทรงศีลทรงธรรมพระสัพพิราชธรรมท่านว่า นั่นแหละ ก็เลิศแบบโลกอันนี้เลิศหนีจากโลกเลิศประเสริฐจริงๆอย่างยกตัวอย่างเท่าเราที่ได้ยินได้เห็นกิตติศัพท์ที่คุณพระแม่ครูจันมั่น อันนั้นก็มีสาวกองค์ไหน บรรดาองค์ไหนที่เป็นตามของท่านเป็นลูกศิษย์ของท่าน นี่ล้วนแล้วแต่สาวกสวากขาตธรรมทั้งนั้น นี่คือสาวกของพระพุทธเจ้าหมดตามเสด็จไปหมด เราจะมาเอื่อยอายเอื่อยอายกันอยู่นี่เหรอ ตามต้นของกิเลสไม่ทันเหรอมีแต่ตามหลังกิเลสไป จูงไปที่ไหนไปเหมือนจูงควาย จูงเข้าไหนไปหมดจูงเข้าไหนไปหมดผลสุดท้ายขึ้นเขียง นั่นร้องห่มร้องไห้เพราะกิเลสพาลากไป เสียอกเสียใจเพราะความพลัดพรากจากกันเสียอกเสียใจเพราะเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะไม่คำนึงลำพึงถึงศีลถึงธรรม มันถึงเป็นอย่างนั้น ฟังแล้วก็แล้วไปอย่างนี้ พากันไปคิดไปอ่านนะจากนั้นก็ดูกายตัวเองนี่เหี่ยวไหมแห้งไหมผมหงอกเป็นยังไงวะ นี่เป็นของเราเหรอ แล้วทำไมจึงติดจึงยึดเหลือเกิน แล้วก็เราก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าท่านสอนสิ่งเหล่านี้เป็นอดิตังเป็นของร้อนหมด โทตังอดิตังกายโยอดิโตนะกายก็เป็นของร้อนอ้าวมันก็ร้อนอย่างนี้ร้อนเพราะอะไรท่านก็บอกท่านบอกไปตรงไปตรงไปหมด นี่พากันคิดกันอ่าน นี่ให้คติสตังพวกเราจากนั้นแล้วก็ เราความพัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดาวันไม่จากวันหนึ่งก็จากวันหนึ่งไม่จากเป็นก็จากตาย แน่นอนนี้เป็นหลักธรรมชาติพรุ่งนี้ก็ออกกันไปมันพรุ่งหน้าใครจะไปที่ไหนใครจะเป็นยังไงนะจากนั้นก็จากกัน จะจากแบบไหนก็จากเพิ่งแต่จากเรื่องทางนอกทั้งเฉยๆแต่อย่าให้ใจเราเหินห่างจากศีลจากธรรมอันนี้ถ้าห่างไปวันไหนขาดทุนวันนั้นวันนั้นวันนั้น ขาดไปผลสุดท้ายหาที่พึ่งไม่ได้ หาความร่มเย็นใจไม่มี นี่เราเตือนให้ฟังนี้ควรจะออกพรรษาแล้วก็นับไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็ปีหน้าก็ว่าไปอย่างนั้นแหละนับวันหนึ่งวันหนึ่งผ่านไปมืดกับแจ้งมืดกับแจ้งมืดกับแจ้งไม่มีอะไร เราไม่มีอะไรในตัวเราเราก็ขาดทุนเท่านั้นเองอันนั้นไม่เห็นมีอะไรไม่มีแต่สมมติเลือกกันไปเฉยๆวันหนึ่งก็สมมติถ้าไม่สมมติอย่างนี้จะเรียกได้ยังไงก็ว่ากันไปอย่างนั้นเอง ยืดเอาเสียจนว่าเป็นวันเป็นปีจริงๆมันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อะไรเขาอยู่ตามหลักธรรมชาติของเขามืดสว่างเป็นคู่กัน นั่นมืดกับสว่างเป็นคู่กันแต่เดี๋ยวนี้เขาอยากจะให้สว่างทั้งหมด คือดัดแปลงทำให้เสียหลักธรรมชาติคนก็เลยเสียหลักธรรมชาติไปมันดัดไม่ได้หรอก ถึงจะดัดแบบไหนก็ดัดไม่ได้ มันก็มีอยู่นี้มืดกับแจ้งเป็นคู่กันสุขกับทุกข์เป็นคู่กันสะดวกกับลำบากก็เป็นคู่กันแน่นินทากับสรรเสริญก็เป็นคู่กันนี่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ตัดไปแล้วอยู่อย่างนี้ตลอดกัปตลอดกาล ผู้หญิงกับผู้ชายก็เป็นคู่กันแขนซ้ายกับแขนขวาก็มีอยู่อย่างนี้ มีอย่างนี้เป็นหลักธรรมชาติกันอย่างนี้ นี่หลักธรรมชาติความจริง ใครจะมาดัดมาแปลงตรงไหน นี่ก็แค่นั้นเองดัดไปก็แค่นั้นแหละดัดไปก็ผิดความจริงไปเลย เมื่อเราสร้างความสะดวกมันก็ลำบากเหมือนเดิม ยิ่งสร้างความสะดวกยิ่งอ่อนแอขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปคน หาความแข็งแกร่งไม่มีถ้าความแข็งแกร่งไม่มีก็ความจะต่อต้านกิเลสก็ไม่มี ความสะดวกก็เป็นตามหลังกิเลสไป ถ้าคนไม่ได้คิดได้อ่าน คนที่คิดอ่านต้องพิจารณาความสะดวกก็คือความลำบากก็เป็นคู่กันอยู่อย่างนั้นแต่ก็ไม่ลืมตัวอันนี้ ถ้าลืมตัวเขาวิ่งแต่หาความสะดวกผิดทันที มันเป็นคู่กัน ต้องคิดสิ่งที่ควรลำบากก็ต้องลำบากเพื่ออะไรเพื่อให้ตัดปัญหาลงไปจะไม่ลำบากมากกว่านี้อีกอันนี้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยิ่งความสะดวกมากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มความลำบากมากขึ้นการรักษาการทุกด้านทุกมุมทำให้คนเสียหลักอ่อนแอท้อแท้อ่อนแอหงอยเปี้ยไปหมดเลย อย่างนี้ในวัดเราก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แต่ใครช่วยหน่อยดัดไว้หน่อย ถ้าต่อไป ลองต่อน้ำไปหมดทุกกุฏิดูสิหมดพระหมดมรรคผลนิพพานขี้เกียจมักง่าย หมดแต่นั้นไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ ท่านว่าเรามาแล้วไม่ได้มาหาความสะดวกอย่างเดียว นั่นสะดวกให้พอเหมาะกับภาวะของเพศของเราเพราะเราเป็นเพศพระอย่างนี้เราก็ต้องมองหน้ามองหลัง แล้วเขามีเงินมีทองเขาจะหายังไงเรื่องโลกเรื่องสงสารจะเอามาเปรียบกันเลยผู้นี้ผู้จะหนีจากโลกจากสงสารต้องต่อสู้ สู้ด้วยความเป็นธรรม ต่อสู้ด้วยเป็นที่พึ่งของตนต่อสู้ด้วยความฉลาดรอบคอบในเรื่องของกิเลสที่จะมาตรงไหนตรงไหนตรงไหน ต้องดูให้ชัด ถ้าไม่ได้ทำแล้วขนทิ้งหมดขนทิ้งหมดด้วยความเพียรของตัวเอง ท่านว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรจริงอันนี้เป็นปัจจัยอันหนึ่งอันหนึ่งอาศัยชั่วกาลเวลาเท่านั้น แล้วไปกระตือรือร้นทำไม ความทุกข์ยากลำบากเพื่อขนทุกข์ออกจากตัวเองนั่นแหละชอบทำนั่นแหละเป็นสิ่งที่ชอบยิ่ง อันนั้นเรื่องโลกเรื่องสงสารของเขา เขาเกิดมาเขาแสวงหาอย่างนั้นเรื่องโลกเขาก็เจออย่างนั้น เขาได้สะดวกเขาก็ได้ลำบากเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นเอาเกิดมาอีกเถอะกี่กับกี่กันเราจะท้าเลยเอาสะดวกก็ลำบากเป็นคู่กันอยู่อย่างนั้นแหละ จะหาไปถึงไหนเถอะเอาสร้างมาเถอะถนนหนทางถนนลาดยางมาเถอะ ความลำบากก็ตามมาเป็นคู่กันอยู่งั้นแหละเหมือนเกิดขึ้นมาแต่เด็กแก่ก็เป็นคู่กันไปเลย นี้หลักความจริง ใครจะไปหนีที่ไหนใครรู้ความจริงแล้วนักปราชญ์ท่านจึงฉลาดท่านจึง การที่จะมาอยู่อาศัยปัจจัยทุกด้านทุกมุมท่านจึงฉลาดแยกแยะท่านทำประโยชน์รู้จักควรหรือไม่ควรให้พอเหมาะกับภาวะที่ไหนที่ไหนที่ไหนรู้หมด พอรู้ตามหลักธรรมชาติจิตมันฉลาดพอตัวแล้วรู้ นั่นไม่ได้ลืมตัวไม่ได้แต่ไม่ได้ประมาทสิ่งใดที่ควรทำให้สะดวกก็ทำสิ่งใดที่พอบึกบึนก็บึกบึนไป นั่นเป็นคู่เคียงกันท่านรู้นั่นแหละท่านจึงไม่น้อยเนื้อต่ำใจนี่พอลำบากปุ๊บบ่นทุกข์ทันทีนั่นมันเป็นคู่กันคู่กัน ยกตัวอย่างแล้วเคยพูดทางกรุงเทพเราก็ มุ่งหวังความสะดวกสิตามถนนหนทางกี่เส้นกี่เส้นนะความลำบากก็ตามไปนะ รถก็ติดแม้จะมี รถทางด่วนก็ติด นะถึงคราวติดต้องติดแน่ถึงคราวลำบากต้องลำบากแน่ ถึงนี้แหละท่านว่าสู้อดสู้ทนจึงเป็นยอดคนนั่น คำสอนพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ต้องสู้อดสู้ทนจึงเป็นยอดคนนั่น ฟังดูสิ คนไม่สู้อดสู้ทนจะมีอะไรมีแต่เรื่องอ่อนแอ มีแต่เรื่องอันนั้นแหละมีแต่เรื่องกิเลสนี่แหละพาให้เสียหลักหมด นี่นักปราชญ์ท่านผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วจะว่า เอาละอันนี้พอเอวัง